ครับผมวันนี้นะครับก็จะพามาชมบรรยากาศอยู่ที่สุรินทร์บ้านผมก็จะพามาดักหนูกับ กับดักเหล็กของเรานี่ ตรงนี้เป็น ข้าวนาปังซึ่งเพิ่งเกี่ยวเสร็จไปเมื่อวันสองวันนี้แล้วผมก็ มาดูแล้วน่าจะมีหนูอยู่ตามคันแทตรงนี้ บรรยากาศช่วงเดือนมีนานะครับแต่ว่า ต้นไม้ยังเขียวขจีอยู่แถวบ้านผมบรรยากาศดีมากเห็นไหมครับ นี่จะเป็นข้าวนาปัง ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็นป่าผักบุ้งที่เขาปลูกขาย นี่เดี๋ยวไปดูจุดแรกกันเลย นี่ ผมมาแหวกดูนะครับก็เจอแล้วรูหนึ่งนี่เจอรูหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีตัวอยู่สำหรับตรงนี้ นะครับ นี่เลย ก็จัดเลยหลังหนึ่ง กับดักที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นกับดัก Modify ใช้เป็นฝา เอ็ม ร้อย นะครับใช้เป็นฝา เอ็ม ร้อย เป็นถาดเหยื่อ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น ลำ ใช้เป็นลำผสมเข้าไปกับข้าวแล้วก็ใส่ไปในหลุม แบบนี้ ถ้ามันเข้ามากินก็เหยียบ เหยียบกับ แล้วก็โดนเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปนะไปดูอีกที่หนึ่งที่ผมจะดัก นี่อีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็รูสวยเหมือนกันนะครับรูสวยเหมือนกัน นี่ รูสวยมาก เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆแล้วก็ผมจะดักทิ้งไว้ สำหรับหมายนี้นะผมได้ไปตัวหนึ่งได้จุดนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่ง น่าดักมากนะครับน่าดักมากโอ้โห รอยมันใหม่ๆเลย นี่จะให้ดูนะครับจุดตรงนี้คือจุดที่ผมดักไว้ใส่เหยื่อปูนา แล้วก็ผมมาดูตอนคืนแล้วก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับขึ้นรูปให้ดู ดักได้ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้อีแก๊ปยิงได้ตัวหนึ่งนี่นี่ให้ดูนะครับ ไม่พลาดจริงๆสำหรับหมายนี้ผมมองขาดเลยว่ายังไงมันก็ต้องวิ่งมากินแน่ มันก็มากินจริงๆนะครับเหยื่ออาจจะเล็กนิดนึงเพราะว่าผมขุดลูกปูมาได้ตัวหนึ่ง ผมก็มาแบ่งครึ่ง ผ่าแบ่งครึ่งก็เลยใช้เป็นเหยื่อปู เหยื่อปูจะเป็นเหยื่อที่เข้าดีมากเมื่อก่อนผมจะใช้เป็นเหยื่อปูแต่ว่า ปัญหาหลักๆของมันก็คือ มด มดจะชอบเข้ามากิน เข้ามากินก่อนหนู มันก็เลยทำให้ไม่ติด นะครับไม่ติด ก็นี่จะให้ดูทางมันโอ้โหไม่น่าพลาดเลยนะครับไม่พลาดจริงๆตอนคืนผมมาดูก็ได้ไปตัวหนึ่งเพราะว่าผมเอาปืนแก๊ปเข้ามายิงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่มาดูบรรยากาศช่วง หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งแต่บ้านผมไม่เคยแล้งนะครับ ไม่มีแล้งแล้วก็ไม่มีท่วม ดูตรงนี้ก็จะเป็น นกกระยางยืนอยู่ เมื่อก่อนผมจะเอาปืนลูกกดนะครับติดกล้องมายิงบริเวณนี้นะครับตอนที่ว่ากำลัง ไถนาหว่านข้าวข้าวนาปังแกจะปลูกทุกปีเลยตรงนี้เพราะว่า มีน้ำใช้ตลอด แล้วก็มาดูอีกหมายหนึ่งก็คือหมายตรงนี้ ตรงนี้ก็ใหม่ๆเลยดูครับ วิ่งเข้าวิ่งออกจนสะอาดหมดเลย นี่นี่ หมายนี้ตอนคืนมาดูใช้เป็นเหยื่อกับปูแต่ว่าไม่ติด เพราะว่าโดนมดกินก่อน ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อ ตื่นเช้ามาก็มาดูก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ มดเข้ามากินนี่ใส่เสร็จ หน้าตามก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ก็ ใส่ทั้งหมดไป สามหลังได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนี่จะมีเชือกด้วย ถ้าไม่มั่นใจก็มัดไว้แต่ผมไม่มัดนะครับ เพราะว่ามันรกอยู่ ถ้าติดก็คืออยู่เลยหนู ก็เดี๋ยว จะขึ้นรูปให้ดูนะครับที่ได้เมื่อคืนนะครับ ที่ผมได้เมื่อคืน ยิงได้ตัวหนึ่งแล้วก็ ดักได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ พามาชมบรรยากาศ หลายคนก็ชื่นชอบในบรรยากาศความเป็นอีสานนะครับ นี่ บรรยากาศดีมาก ผมมาผมก็จะมา หายิงนกตกปลาอยู่แบบนี้นะครับ ตามภาษาไทยบ้านของผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านไปแล้วครับ นี่